สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการง่ายๆนะคะ การเพิ่มหัวใจใน TikTok กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอดหัวใจเพิ่มนะคะ ก็ดูวิธีการนี้กันไปได้เลยนะคะก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ พิมพ์คำว่า kmm-th หรือกดผ่านลิงก์กันมาได้เลย เข้ากันไปด้านในได้เลยนะคะ ในหน้าแพลตฟอร์มของ kmm-th ตัวนี้นะคะ ก็มีหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ เป็นครบวงจรทุกเซตโซเชียลมีเดียและบริการใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่าน ชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงที่2ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ หน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ kmm-th แล้วนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย ลองเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ วันนี้จะเลือกเป็น TikTok นะคะ หมวดหมู่บริการวันนี้จะเลือกเป็นบริการของเพิ่มหัวใจถูกใจ TikTok นะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ มีถึง 3 หมวดหมู่กันเลย ขอเลือกเป็นหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ ในบริการตรงนี้นะคะ ก็มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยค่ะ ก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะคะ ความเร็วคุณภาพการรับประกันที่แตกต่างกันไปนะคะ ขอเลือกเป็น 4841 นะคะ จะเป็นตัวด้านบนสุดตรงนี้ค่ะ 12 บาทต่อ 1,000 ไลค์เลยนะคะ ก็ถูกมากๆเลย ในคำอธิบายตรงนี้นะคะ เป็นคำอธิบายของแต่ละออเดอร์ของเพื่อนเอง เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลย ส่วนลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ ก็กดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ ก็ขอเลือกเป็นโพสต์ที่ 2 ตรงนี้ละกัน ยอดเดิมอยู่ที่0นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย ปริมาณตรงนี้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 นะคะ ใส่กันไปสัก 100 เลยค่ะ ในราคา 1 บาทเอง กดส่งกันไปได้เลยนะคะ ระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆนะคะ ที่ได้รับการสั่งซื้อมาแล้วนะคะ ก็ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ ก็สามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ก็ทุกๆออเดอร์เลยนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลย ก็จะมีรายละเอียดบอกกันอยู่นะคะ จะเป็นปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวลิงก์ที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลย สถานะตอนนี้รอระบบเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน QR code ตรงนี้นะคะ ใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสแกน QR code ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะ ของหน้าบริษัทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ ไปดูตัวคริปโตกันนะคะ ตัวคริปโตตรงนี้นะคะ โทษนะคะ ไปดูตัวชิวเพย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ ด้านในตัวชิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน TrueMoney ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอังเปากันนะคะ ตัวอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างซองอังเปาของ True Money Wallet นะคะ ตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะ ไปดูตัวคริปโตค่ะ ในหน้าตัวคริปโตตรงนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะ สามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น 5%กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำ make order มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ
ในตอนนี้นะคะ ยอดหัวใจยอดถูกใจของ TikTok ก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ ก็บวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ kmm-th ตัวนี้กดผ่านลิงก์กันมาได้เลยนะคะ ไปเลือกดูรายละเอียดด้านในกันได้เลยนะคะ